Yeah. Okay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตครับ
น้ำใสค่ะ
วันนี้นะครับทางเพจ Fit for Fun ขอนำเสนอช่วงใหม่ในช่วง
Fit Dining ค่ะ อ๋อว่าแต่ Fit for Fun นี่ไม่ใช่เพจเกี่ยวกับสุขภาพเหรอคะ
ก็เพราะว่าเป็นเพจเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยแหละครับ เราเลยปกติเนี่ยเราจะเสนอเสนอพวกเกี่ยวกับการออกกำลังกาย วันนี้เราเลยพามาชิมอาหารนะครับ เพราะว่า ออกกำลังกายดีแล้วก็ต้องกินดีด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีสุขภาพที่ดี
อย่างนี้นี่เองค่ะ งั้นร้านที่เราจะมากันวันนี้นี่คือเหมาะเลยนะคะเนี่ย ร้าน Dak Galbi นะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีที่นำเข้าวัตถุดิบชั้นเยี่ยมมาจากประเทศเกาหลีค่ะ นี่ได้ข่าวว่าพี่พนักงานเขาจะแห่อาหารของเรามาเป็นถาดแล้วก็มาผัดให้เรากินสดๆร้อนๆเลยค่ะ แต่วันนี้พิเศษนะคะ คือพี่เจ้าของร้านนะคะ จะเป็นคนมาผัดให้เรากินกันเองเลยค่ะ
ไปครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่า
ระหว่างนี้นะคะ พี่โอ๊ตกำลังสัมภาษณ์คุณนิกเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวและการทำงานของคุณนิก ใครจะเดาได้บ้างคะว่าเห็นมาดคุณชายตีเนี้ยผมเรียบแปร่ขนาดนี้ คุณนิกยังเป็นนักรักบี้อีกด้วย ติดตามอ่านบทสัมภาษณ์ได้ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ทางเพจ Fit for Fun นะคะ
สวัสดีครับ ชื่อสถาพรมณิตประพงศ์ชื่อเล่นชื่อนิกครับ ปัจจุบันก็คือจะเป็นผู้บริหารของบริษัททัคคาบี้กรุ๊ป โดยที่ผมเนี่ยจะดูแลในเรื่องของการตลาดและเทคนิคเป็นหลักก็ร้านของผมก็เริ่มต้นมาเมื่อประมาณสองปีกว่าๆเริ่มต้นสาขาแรกที่สยามสแควร์ริมถนนอังรีดูนังอะครับ อันนี้คือจะเป็นสาขาแรกเลย ตั้งแต่เปิดมาก็ช่วยได้กระแสตอบรับมาอย่างดีทำให้ปัจจุบันนี้ขยายมาถึงหกสาขาแล้วก็ภายในปีหน้าจะมีการขยายเพิ่มเติมไปถึงสิบสาขาอาหารของเราคือจะเป็นอาหารเกาหลีที่เป็นอาหารเกาหลีสไตล์ใหม่ในประเทศไทย คือจะเป็นสไตล์แบบผัด ก็คือจะมีพนักงานเนี่ยมาบริการผัดให้ที่โต๊ะ โดยอาหารเนี้ยจะเสิร์ฟลงกระทะใบโตขนาดเนี้ยครับ โดยวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือจะนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีเลย โดยเฉพาะในเรื่องของซอสอะไรพวกนี้ก็จะต้องเป็นวัตถุดิบที่ได้จากเกาหลีโดยเฉพาะ จะได้ในเรื่องของรสชาติและคุณภาพที่ได้ตอบรับอย่างแท้จริง
ร้าน Dak Galbi เป็นร้านอาหารเกาหลีสไตล์ใหม่ มีกระทะใบโตๆที่จะมีพนักงานคอยมาปรุงให้ถึงโต๊ะ ทั้งเนื้อสัตว์และซีฟู้ดชั้นเลิศ กับผักที่คัดสรรมาอย่างดี ทั้งจากในประเทศและนำเข้าจากประเทศเกาหลี แต่ที่เด็ดที่สุดนะคะ คือน้ำซอสที่นำมาใช้ปรุง เรียกว่าเป็นเคล็ดลับและทีเด็ดของร้าน Dak Galbi เลยทีเดียว
ครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่แบบว่าชอบในอาหารเกาหลี หรือใครที่อยากทานอาหารเกาหลีสไตล์ใหม่ ก็แวะมาทานที่ร้านผมได้นะครับเพราะปัจจุบันมีอยู่ หก สาขา สยามสแควร์ เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลพระรามเก้า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลศาลายา ช่องทางติดต่อก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยครับ
Yo. Okay. 나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어.
สำหรับเมนู Dak Galbi เนี่ยนะคะ เป็นเมนูยอดนิยมที่เกาหลีเลยค่ะสำหรับการทานอาหารกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนสนิท หรือว่าถ้าชายหนุ่มคนไหนเนี่ยนะคะ ต้องการพาสาวออกเดท Dak Galbi ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกันนะคะ นอกจากจะได้ความสนุกอิ่มอร่อยแล้ว ระหว่างที่พี่พนักงานกำลังปรุง คุณก็จะมีช่องว่างให้ชวนสาวคุยยังไงคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับหนุ่มๆขี้อายทั้งหลาย แต่ว่าสาวโสดหรือหนุ่มโสดนี่ยังไม่ต้องน้อยใจนะคะ สมมติถ้าไปคนเดียว ระหว่างที่รอพี่พนักงานกำลังปรุง เราก็สามารถสั่งเมนู side dish เจ๋งๆ ที่ทางร้านแนะนำมาชิมไปพลางๆก่อนก็ได้ค่ะ เช่น ทักคาลียอง ไก่กรอบๆคลุกด้วยซอสสไตล์เกาหลีกลมกล่อม เปรี้ยวหวานลงตัวกำลังดี หรืออยากซดน้ำซุปร้อนๆ ก็แนะนำนี่เลยนะคะ ซุปกิมจิ เป็นเมนูยอดนิยมตลอดกาลที่เกาหลี ทางร้าน Dak Galbi ได้ปรุงรสชาติสไตล์เกาหลีต้นตำรับ รับประกันความเข้มข้น กลมกล่อม เสิร์ฟร้อนบนโต๊ะไปพร้อมๆ กับบริการปรุงให้ถึงโต๊ะเช่นกันค่ะ
날 애써 눈빛과 베일 듯한 긴장감 지금 탐색 중이야 너의 주위를 baby 넌 그냥 그대로 있어 나만을 바라보면서 절대 널 보내지 않아 두고 봐 baby 흐린 공간 속에서 선명하게 빛나는 우리의 시선들 내 안에 울리는 경고 울림 소리 내 안에 깨어나 널 보는 두 눈에 불꽃이 든다 그녀 곁에서 모두 다 물러나 이젠 조금씩 사나워진다
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องน้ำใส
โหพี่โอ๊ตตัวจะแตกแล้วเนี่ยอิ่มมาก
อืม
ร้านนี้นี่ นอกจากรสชาติจะสุดยอดแล้ว วัตถุดิบยังสุดยอดด้วยนะพี่สมแล้วที่แบบเพจ
อืม
Fit for Fun คัดสรรมาอย่างดีนี่ รสชาติจัดจ้านเข้มข้นมากเลยแบบ
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่เก่งนะคะ ขอแนะนำชานมสตรอเบอรี่ค่ะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอะครับ
พร้อมกับหาทุกอย่างพี่มันอร่อย
ครับวันนี้ก็ทางเพจ Fit for Fun นะครับ ต้องขอขอบคุณร้าน Dak Galbi นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำช่วงของ Fit Dining นะครับ แล้วก็วันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณพิธีกรน้องน้ำใสของเรานะครับ โอกาสหน้าก็คือต้องขอรับเชิญมาในรายการใหม่นะครับ
ยินดีค่ะ งั้น
วันนี้ขอบคุณมาก
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
그림자 내 안에 태어나 널 본 두 눈에 불꽃이.